สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพุธที่ 22 มีนาคมนะครับสำหรับเมื่อวาน 3 ฮานอยก็ยังถโลโถทิมอยู่นะเดินไม่สวยเลยฮานอยเนี่ยไม่รู้เป็นโรคอะไร ลุ้นกันต่อกันไปเบาๆครับถือว่าลองเข้ามารับชมรับฟังครับถ้าเลขที่ผมวางถูกใจท่านจัดแล้วกันเนาะ เมื่อวาน ฮานอยพิเศษออก 55195 ครับจับ 4 มา 9 อีกทำไปได้ เจ็บใจไม่เจ็บใจก็เจ็บใจระดับหนึ่งครับอย่างน้อย น่าจะเลือกตัวรูดถูกก็ยังดีครับแล้วเลือกตัวรูดผิด ครับวันนี้เด่นสุด1ครับวิ่งบนรูดล่าง1ครับ มีโฆษณาด้วยผมด้วยนะครับ 01 41 61 01 41 61 19 46 56ครับ มาศูนย์เข้าไปครับ อยากได้3ตัวตรงเอา0ไปมัดครับและเล่น3กลับ6กลับนะครับสำหรับฮานอยพิเศษ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามเนาะ